คุณเชื่อไหมว่า คุณมีขุมพลัง มีศักยภาพ คุณเชื่อไหมว่าคุณมีปัญญาญาณ คุณมีความเป็นอัจฉริยะในตัวเอง คุณเชื่อไหมว่า ในตัวคุณมีตัวตนที่สูงส่งอยู่ภายใน ไม่มีอะไรที่ตัวตนที่แท้จริงภายในของคุณไม่รู้ และไม่มีอะไรที่เขาหาคำตอบให้คุณไม่ได้ และไม่มีอะไรในจักรวาลนี้ที่เขาจะทำให้เกิดขึ้นไม่ได้ ทุกพลังอำนาจ ทุกความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวตนที่แท้จริง และสิ่งนี้อยู่ในตัวคุณ ถ้าคุณเชื่อ ถ้าคุณสัมผัสได้ว่ามีเขาอยู่ในตัวคุณ คุณวางใจเขาได้ไหม คุณเชื่อใจเขาได้ไหม อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรจะได้ ถ้าคุณตอบตัวคุณเองได้ เขาที่อยู่ในตัวคุณจะสร้างสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับประสบการณ์ในภพชาตินี้ของคุณค่ะ